สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number Eight Snap นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของผมเหมือนเดิมนะ มาทำโทน Lightroom กันอีกรอบนะครับ เป็นโทนที่เหมาะสมกับยามเย็นนะครับ หรือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นโทนที่แบบรถซิ่งยามเย็นแล้วกันครับ เป็นโทนยามเย็นอ่ะนี่ครับดูภาพที่ผมกำลังขึ้นอยู่เห็นไหมครับ อันนี้คือภาพที่มันผ่านการ process เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู before after ก่อนครับอ่ะวันนี้เราดู before after กันก่อน เดี๋ยวค่อยไปลุยนะครับนี่ฝั่งซ้ายคือ before นะครับ ฝั่งขวาคือ after นะครับ จะบอกว่าแหมมันเข้ากับยามเย็นซะจริงๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลุยไปด้วยกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมรีเซ็ตกลับไปเป็นภาพเดิมๆกันก่อนนะครับปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพ original นะครับ เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมถ่ายมามุมมันไม่ค่อยสวยนะ ผมปรับมันก่อนปึ๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยว retouch ลายน้ำเก่าออกก่อนอ่ะอันนี้บางคนยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้คือ Spot Removal นะครับ หรือว่าตัว Spot Remove นั่นเอง กดเข้าไปครับ สมมติผมจะลบลายน้ำเก่าผมออกใช่ไหม ผมก็กะขนาดวงให้มันพอดีนะครับ คลิกลงไป เสร็จแล้วมันจะมีวงแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ให้เราเลือกไปแทนที่ตรงพื้นที่ที่ต้องการครับ ผมก็เลือกพื้นที่ข้างๆก็ได้ เพราะมันใกล้เคียงกัน แล้วกดดันไปครับ อ่า เท่านี้ก็ออกไปแล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะแต่งภาพแบบโทนเมื่อกี้กันนะ อย่างแรกนะครับ ให้ลบค่า contrast นะครับ มาทางซ้ายครับ ผมลบ contrast ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เลยละกัน อ่า ลบเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็พอลบ contrast เสร็จแล้วนะครับ ให้ปรับค่า clarity มาทางขวานิดนึงครับ ประมาณบวก ยี่สิบ ครับ แล้วก็ให้ปรับค่า Dehaze นะครับ บวกประมาณ ยี่สิบ เช่นกันครับ จะทำเหมือนโทนตัวเองเหมือนรอบเมื่อกี้ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> กลัวทำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ลืมๆไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาปรับในส่วนของค่า white balance นะครับ ตรงนี้ให้ปรับมาทางขวาครับ ประมาณสักบวก ยี่สิบ ครับ แล้วก็ลบค่า saturation นะครับ มาทางซ้ายประมาณสักลบ ยี่สิบ อืม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วมาด้านบนครับ มาตรงเครื่องมือนี้ครับ Radiant Filter นะครับ กดลากคุมครับ คุมเฉพาะตัวรถนะครับ อ่ะ คุมเฉพาะตัวรถแบบนี้ ตรงเครื่องมือนี้นะครับ ให้เรา drop แสงลงมานิดนึง แล้วก็ปรับค่า contrast เนี่ยลบมาทางซ้ายที่ลบหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ไอ้ clarity กับ texture เนี่ยไม่ต้องเปิดนะครับ ไว้ที่ศูนย์ พอดีผมมีของเก่ามันค้างอยู่ อ่ะ ไว้ที่ศูนย์นะครับ Dehaze ก็เอาไว้ที่ศูนย์เหมือนกัน ตรงนี้บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ให้ดึงค่า temp นะครับ มาทางขวาครับ ให้มันติดเหลืองๆนิดนึงครับ อ่ะ ประมาณนี้พอ แล้วก็กด done ไปครับ โอเค นี่ก็ใกล้เคียงใบเมื่อกี้แล้วนะครับ พอได้แบบนี้นะครับ ให้เลื่อนมาด้านล่างครับ ดูตรง tone curve นะครับ ของคนอื่นมันจะเป็นแบบนี้นะ ให้จิ้มไปตรงนี้ก่อน ตรง click to edit point curve ครับ แล้วก็ติ๊กเพิ่มตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ดึงจุดล่างสุดขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงจุดที่สองให้มันโค้งแบบนี้ครับ โค้งนิดนึงอ่ะประมาณนี้ จุดนี้ก็ดึงขึ้นนิดนึง โอเค แค่นี้พอครับ พอได้เท่านี้ปุ๊บ ให้เรา Export ภาพนี้ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เรามาอยู่กันใน Photoshop นะครับ ตรง Photoshop นะครับ ผมทำการใส่แสง flare เทียมอ่ะเพื่อให้มันได้อารมณ์แบบยามเย็นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ใหม่เลย จะได้ทำพร้อมกัน ก็ให้เพื่อนๆไปโหลดแสง flare เทียมที่ต้องการมาก่อนนะครับ ใน Google มีคลิปทำแสง flare เทียมอยู่ก่อนหน้านี้ก็ลองย้อนไปดูนะครับ ให้ดึงมาใส่แบบนี้นะครับอ่ะแบบนี้วางในตำแหน่งที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงช่องนี้นะครับ ให้เป็นสกรีนนะครับปึ๊บอ่าจะได้หนึ่งอันเห็นไหมครับ แล้วก็กด enter ไปครับ ผมจะทำการ copy หนึ่งอันมาวางแถวๆนี้ แต่ว่าอันที่สองที่ผมซ้อนเนี่ย ผมจะปรับค่า opacity ตรงนี้นะครับ ให้มันจางลงอีกครับอ่ะเห็นไหมครับ ให้มันเหลือแต่ตัวแสงแบบฟุ้งๆนิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็จัดวางให้มันดูสะท้อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้ แล้วก็ใส่ลายน้ำเราเรียบร้อยก็เซฟไปโพสได้เลยนะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับเวลาเซฟไปโพสก็คือให้กดไปที่ไฟล์ครับ Save As แล้วเลือกนามสกุลเป็น พี เอ็น จี นะครับ จะทำให้ภาพเราคมชัดที่สุดเท่าที่มันจะชัดได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็สั้นๆสำหรับรถซิ่งยามเย็นนะ สวยดีสวยดีลองดูครับ ท้องฟ้าส้มๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมโป้ไว้สแนปไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ